1 ล้าน 1 ล้านวิว 1 ล้านวิวได้หลาย ได้หลายอยู่เด้เนาะจ้ะ แม่นบ่ ได้หลาย ได้หลาย ได้หลายเหรียญอยู่เด้ เห็นเขาได้กันนะ เจ้าของบ่ทันได้ เจ้าของบ่ทันได้ฮอดดอกจ้ะ ว่าเขาบ่ฮู้คือกันว่า แต่เขาว่าเขาได้หลายเนาะ เฮาก็อยากได้เด้ล่ะ ตื่นขึ้นมาแต่ โอ้ คลิปของพี่บัวขาว 1 ล้านวิว <laughs> โอ้ย ว่าไปซะละ คลิปอีหล่าน้อย คลิปอีหล่าน้อย ตอนลง ตอนเพิ่นดังใหม่ๆ น่ะเนาะ ตอนเพิ่นดังใหม่ๆ ที่เอามาลง ตอนที่ไปถ่ายเพิ่นแบบเอามาลงพี่น้อง เป็นคลิปช็อต คลิปสั้นเนาะ คลิปสั้น ก็ได้อยู่แบบ 4-5 หมื่นก็มี แบบแสนก็มีเนาะ นั่นแหละ ก็บ่ฮอดบาทนำเขาดอกว่าพี่น้อง ได้แค่เซนต์ ได้ 30 กว่าเซนต์ ได้บาท กว่าสิได้บาทหนึ่งก็พุ้นแล้ว บัก 4-5 แสนพุ้นละ <laughs> 3-4 หมื่นจั่งซี้เนาะ นั่นแหละ มันถึงจะได้ 3-4 หมื่นวิวจั่งซี้นะ นั่นแหละ ก็เอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ จ้ะ เอามาเล่าให้ฟัง เพราะว่าบ่แม่นว่าเฮาบ่อยากได้เนาะ เฮาก็อยากได้เนาะ เฮาเฮ็ดก็เฮ็ดเพื่อเนาะ สิเฮ็ด มันมีเทิงค่านั้น ค่านี้ ค่านั้นเนาะพี่น้องจ๋า นั่นแหละ เฮาก็อยากได้คือกันนั่นแหละ บ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะเนาะพี่น้องจ๋า ก็เฮ็ดเพื่อนั่นแหละ ทำเพื่อที่จะเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดได้แบบว่าได้เงินเดือนจริงๆ นะ คือสิเลิกเฮ็ดงานประจำนะพี่น้อง เลิกเฮ็ดงานประจำ เพราะว่ามันเมื่อยเนาะ มันเมื่อย เมื่อยแฮง เฮาสิมาตั้งใจเฮ็ดแบบช่อง เฮ็ดแบบบ้านแดงบ้านฟ้า ให้มันแบบ ให้มันเติบโตนะพี่น้อง ให้มันได้ แต่ว่า <laughs> มันบ่ได้นะพี่น้อง มันบ่แม่นคือจั่งเฮาคิดเนาะ เฮาก็เลยต้องเฮ็ดงานไปนำ เฮ็ดงานไปนำ เก็บเงินค่า ส่วนมากเฮาก็ได้เงินจากเฮ็ดงานประจำเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดงานประจำ แต่งานอันนี้เฮาก็ว่าสิได้ แต่ว่าเฮ็ดไปแล้ว ผ่านไปแล้วพี่น้อง ว่าผ่านทุกอย่างแล้ว แล้วก็บ้านฟ้าก็ผ่านเกือบหมดแล้วพี่น้องจ๋า แต่ว่ารายได้ก็ยังบ่มีเนาะ รายได้ก็ยังบ่เกิด ก็สะสมไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง สะสม มันคือการสะสม <laughs> สะสมจ้ะ รอเวลา รอวัน ต้องมีแหละเนาะ ต้องมีสักวันแหละ อยากรู้ล่ะพี่เนื่อน อยากรู้ว่า 4-5 แสน แล้วก็ล้านวิว แล้วที่เขาได้ 2-3 ล้าน 4 ล้านวิวน่ะ เขาได้ยังไงเนาะ เขาได้หลายบ่นะพี่น้อง เขาได้หลายไหม เออ เห็นอันพ่อใหญ่หนึ่งอยู่อันเฟซ อยู่บ้านฟ้าเนาะจ้ะเนาะ เพิ่น ป๊าด พี่น้อง มันจักหลักละ หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน เพิ่นได้หกหลัก เพิ่นสิเข้ามาเจ็ดหลักแล้วพี่น้อง เพิ่นสิเข้าเจ็ดหลักแล้ว ตอนนี้เพิ่นยังอยู่หกหลัก แบบสิเข้าเจ็ดหลักแล้วแหม ข้อยหลักเดียวข้อยก็ยังเอายาก <laughs> หลักหน่วย หลักหน่วยใช่ หลักหน่วย หลักหน่วยเรายังเป็นเซนอยู่เลยอะ <laughs> ยังไม่เป็นบาทเลย <laughs> งึดหลายพี่น้องจ้า ตาเป็นเยิ้มๆ เนาะ เพราะว่าพอมาตั้งกล้องปุ๊บนี่มันจะง่วง แปลก แปลกแฮง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 17 ล้าน 11 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า AI ดันๆ นะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้แวะมาคอมเมนต์เนาะ เข้ามาคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ให้ข้อยอ่านแหน่ เออ เข้ามาคอมเมนต์ <laughs> เออ ข้อยลืมเบิ่งว่าอันเวลาของไอ้บ้านแดงนี่มันยังเหลือหลายบ่พี่น้องจ๋า เพราะว่าของข้อยมันหัวทิ่มหัวตำ หัวถล่มทลายลงนั่นละ <laughs> แบบบ่ขึ้น กราฟบ่ขึ้นมาเลยอะพี่น้อง มีแต่หัวทิ่ม ลูกศรทิ่มลงอะ ลูกศรทิ่มลงเป็นสีดำเลยอะพี่น้อง บ่แม่นสีเทาเด้ เป็นสีดำเลย <laughs> เออ นั่นแหละ มันเป็นสีดำเลย